ของสมัยผมอยู่ผมก็ไม่ไม่ สนับสนุนในนโยบายเรื่องการพนันอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ยกเว้นสิ่งที่มันต้องขออนุญาต แล้วก็มันอยู่ในถ้าจะไม่ผิดบัญชีกอะไรเนี่ย ที่เป็นไปตามกฎหมายบัญญัติอยู่แล้วนะครับผมก็ก็ไม่เดินอยู่เดินอยู่ในเดินอยู่ในกรอบกรอบนั้น
ดูท่าทีของรัฐบาลเร่งรีบไหมคะเรื่องนี้
ก็ดูสิกี่วันเอง ใช่ไหม
แล้วหลังนี้สังคมต้องต้องกังวลอะไรไหมฮะเรื่องของโป๊กเกอร์
ผมว่า มันมีเรื่องอื่นที่น่าจะเร่งรีบกว่านี้นะครับก็เรื่องของการ เร่งเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามเขตจังหวัด ชายแดน ปัญหาเรื่องของการ อพยพ จากการ รุกรานของฝ่ายตรงข้าม
พอพอพอเรื่อง Entertainment Complex มันไม่ผ่านเนี่ยเอาไอ้นี่มาทำก่อนเนี่ยมันจะเป็นการแบบ คล้ายๆทยอยทำหรือเปล่า
มันก็เหมือน เหมือนเลี่ยงบาลีอะเนาะแต่ว่าผมว่า สุดท้ายเนี่ยถ้าไปดูแล้ว มันก็ยังต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายอยู่มันมีพรบการพนันอยู่ มันจะเรียกอย่างไรก็ตามจะเรียกว่าเป็นกีฬากีฬาอะไรก็แล้วแต่ กีฬากับพนันมันต่างกันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อให้จะไปบอกว่า เป็นการจะอนุญาตให้ เล่นพนันได้ ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวผมว่ามัน มันเป็นเหตุผลที่ฟังแล้ว ไม่เข้าท่านะ
ด้วยด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะเอ่อมันควรที่จะหยิบยกเรื่องนี้เข้ามาไหมคะ
ก็ตอบไปแล้วไง
อันนี้
วันนี้มีมีเรื่องสำคัญกว่าเยอะเลย การเร่งไปเจรจาให้เกิดความสงบ ให้เร็วที่สุดให้เกิดให้ลดความสูญเสียให้มากที่สุดนะครับ
ถ้าเราเรื่องเรื่องนี้จริงๆแล้วใครได้ใครเสีย
ตอนตอนนี้ชาวบ้านยังไม่ได้กลับบ้านเลย บางทีเขากำลังอาทิตย์ที่แล้วกำลังจะกลับกันช่วยกันส่งกลับส่งกลับกันไม่ทันไรผู้ว่าประกาศบอกให้ให้มาอยู่ที่ศูนย์อพยพอีกแล้ว นะครับ
ถ้าเราเขาเรื่องโป๊กเกอร์นี่มันมันมันมีมันมีได้ประโยชน์ด้านไหนครับคือได้น่าจะเสียด้านไหนที่สังคมควรจะรู้อะครับ
ผม การพนันมันไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ ที่เขาบอกอะไร โจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว ไฟไหม้สิบครั้งไม่เท่าเสียพนัน นะ
การที่คุณภูมิธรรมเร่งรัดแบบนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องพ้นจากรัฐบาลไหมคะเพราะเขาต้องการทำเรื่องการพนันถึงเขี่ยภูมิใจไทยทิ้ง
ก็ ก็มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหม เร็วมากเลยอ่ะเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ แต่เรื่องชาวบ้านเรื่องพี่น้องประชาชน ยังไม่ไปดูแลเต็มที่ทุกวันนี้ไปถามที่บอกรับโทรศัพท์ผู้ว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆไปถามนายอำเภออะไรเนี่ยโอ้ยกว่าจะเบิกเนี่ยลำบากแสนสาหัสโชคดีที่เราได้ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยนะครับช่วยกัน ส่งของ ไปช่วยเหลือ นี่นี่ส่วนใหญ่ค่ายอพยพทั้งหมดนี่นะครับ ได้ของบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทั้งนั้นเลย นะครับไม่ได้ไม่ได้ ถ้าถ้าถ้า มัวแต่ไปหวังรอไอ้เงินช่วยเหลือเนี่ย ผมว่า จะมีปัญหาเยอะกว่านี้เยอะมากนะครับ
เป็นเพราะว่าเขาบอก
ไอ้ไอ้ไอ้ตรงตรงที่ผู้ว่าอุบลรายงานเนี่ยก็รายงาน รายงานที่เจ้าไปงั้นนะครับแต่ว่าต้องไปต้องไปลงหน้างาน อันนี้คอรอมอไม่มีใครลงหน้างานมีแต่พวกผมเนี่ยลงหน้างานแล้วก็เห็นนะครับแล้วก็ไปถาม ผู้ปฏิบัติงานก็เห็นอย่างชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ที่เขาพูดไว้
หมายหมายหมายถึงว่าผู้ว่าจริงๆเขาไม่กล้าเบิกจ่ายใช่ไหม
ผู้ว่าบอกเบิก แต่ว่า โอนไปที่อำเภอแต่โอนไปที่อำเภอโอนไปที่ท้องถิ่นอะไรเนี่ย ยังไม่มีแนวทางให้เขาเบิก แต่ผมถึงบอกว่าสุดท้ายมันก็เบิกได้แต่ว่าถ้าไม่มีการช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนผู้มี จิตศรัทธาทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะครับ โอ้มันจะมีความโกลาหล วุ่นวายและความเดือดร้อนมากกว่านี้เยอะนะครับนี่โชคดีที่เราบริหารจัดการพวกของที่ พี่น้องประชาชนนำมามอบให้นะครับทั้งข้าวข้าวสารอาหารแห้งอาหารสด นะเครื่องอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามา แม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกคุณกันจอมพลังก็ยัง ช่วยเหลือได้มากกว่ารัฐบาลนะครับเพราะว่าเอาของ โอ้โหมาเป็นรถบรรทุก เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก
เห็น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 คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่มีปัญหา
รัฐบาลเขายืนยัน
ก็ ถ้าถ้าถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ลงไปหน้างานฟังแต่รายงานมันก็ต้องไม่มีปัญหา
คือคือต้องให้คุณภูมิธรรมลงไป
ไม่ไม่มีใครรายงานว่ามีปัญหาแล้วครับนะครับในระบบ
ต้อง ต้องให้คุณภูมิธรรมลงไปแบบไป ดูเลยใช่ไหม
ก็แล้วแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่
ในความเห็นของคุณอนุทินคิดว่าควร รักษาการนายก
ว่าผมผมผมไม่ยุ่งแล้วผมพวกผมลง เราเรา เราแคร์ชาวบ้านดีอย่าไปแคร์คนอื่นแคร์คนเดือดร้อนแคร์พี่น้องประชาชน นะครับ
เป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ของสสภูมิใจไทยไหมคะถึงได้ล่าช้า
ก็มีคนพูดอย่างนั้นแต่ว่า ก็ ไม่เป็นไร เอ่อเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้เห็นตามนั้น มีของบริจาคจาก เชียงใหม่เชียงรายตาก นะครับนครศรีธรรมราชอยุธยา นะสระบุรี ที่เห็นนะฮะกาฬสินธุ์กำแพงเพชรโอ้หลั่งไหลเข้าไปไม่ขาดไม่ขาดสายเพราะฉะนั้น เราไม่ได้หวังการช่วยเหลือใดๆจากจากรัฐบาลเลยนะครับ พี่น้องก็อยู่ด้วยกันอย่างอย่างอย่าง อย่าง อย่างพึงพอใจ นะครับแล้วก็ ลดความเครียด ทหารก็จัด ดนตรีในค่าย นะไปช่วยลดความเครียดให้กับพี่น้องประชาชนเราก็อยู่กันเองทำกันเองนะครับ แล้วก็ทุกคนก็มีความสุขดี นะครับถ้ากรมที่ดินรับโอนแล้วอย่าลืมนะที่ดินที่เวลาซื้อเนี่ยนะมันไม่ได้โอนกันเองสองคนนะมันต้องไปให้เจ้าพนักงานที่ดินโอนก็หมายความว่า กรมที่ดินต้องรับรองว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่พอโอนแล้วแล้วบอกอีกสามปีห้าปีบอกโฉนดนี้ไม่ถูกต้องแล้วจะมาเพิกถอนคนอีกหน่อยใครจะไปกล้าลงทุน ทำนั่นทำนี่เพราะฉะนั้นพอไม่ลงทุน ทุกอย่างก็กระจุกแต่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเอาชัวร์ๆซื้อบนถนนสีลมถนนสุขุมวิทเท่านั้นเหรอ อีกหน่อยตำบลตำบล อะไรอ่ะปากช่องนะเขาค้อ นะสันกำแพงอะไรพวกไม่ไม่ ไม่มีใครกล้าไปลงทุนแล้วครับถ้าทำแบบนี้เพราะฉะนั้นมันต้องมีความชัดเจนจริงๆรัฐธรรมนูญก็รัฐธรรมนูญก็มีมีการ การคุ้มครองไว้อยู่แล้วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบางคนก็ก็ ตีลูกมึนไว้ก่อน นะครับไปทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน อย่าลืมนะที่เขากระโดงนี่อีกกี่กี่พันครอบครัวนะ
เก้าร้อยเก้าร้อยกว่าล้าน
เก้าร้อยกว่าครอบครัวนะนะ คือจะไปจ้องแต่ ตระกูลการเมืองตระกูลเดียวแต่อีกอีกเก้าร้อยคน ได้รับผลกระทบไปด้วยก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ทำใครใครอยากจะทำก็ทำเสร็จสุดท้ายมันก็ต้องมีกระบวนการยุติธรรมมา มาดูแลนะครับ
ฟ้องร้องกลับนี่เป็นช่องทาง
ก็ก็ขึ้นอยู่กับผมผมผมไม่มีที่ดินตรงท่านผมก็ ตอบไม่ได้ตอบแทนพวกเขาไม่ได้
อย่างตระกูลชิดชอบได้มาพูดคุยไหมครับ
แต่ว่าแต่ว่าเรา รัฐบาลหรือราชการก็จะต้องมีมาตรการในการ คุ้มครองนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเวรคืนไปต่อให้ไม่ถูกแต่ถ้าซื้อมาโดยสุจริตแล้วก็เวรคืนไปจ่ายเงินคืนไปแล้วใครเสียเงินรัฐบาลก็เสียเงินอีกเอาเงินภาษีประชาชนมาเสียเงินค่าเวรคืนเพราะถ้าเขาซื้อถูกต้องยังไงก็ต้องจ่ายค่าจ่ายค่าชดเชยไปเพราะอย่างที่บอกที่ดินพวกนี้การโอนเนี่ยมันต้องโอนโดยกรมที่ดิน เพราะฉะนั้นถ้าที่ดินพวกนี้ปลอมกรมที่ดินต้องไม่โอนให้ต้องไม่รับค่าธรรมเนียมการโอนต้องคุ้มครองประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แต่ถ้าคุณรับโอนไปแล้วออกเอกสารตาครุฑตัวเริ่มไปแล้วนะครับในพระปรมาภิไธย ของ พระมหากษัตริย์ด้วยบนโฉนดทุกใบที่เขียนเนี่ย รัฐต้องรับรองครับ นะครับ
ยาว
แล้วอย่างเรื่องที่ ดี เอส ไอ กำลังตรวจสอบสนามบินขนงผาอยู่อะค่ะ
ก็ตรวจสอบนะ ทุกอย่างก็ตรวจสอบต้องต้องมี มีอ่าอะไรอ่ะ เอกสารหลักฐานที่ต้องไปไปไปชี้แจง ขออะไรมา ทางหน่วยงานต่างๆเขาก็ต้องจัดให้อยู่แล้ว
ดี เอส ไอ ควรไปตรวจไอ้โรงแรมที่เขาใหญ่ของนายกด้วยแบบ
<laughs> เนี่ยชอบถามแบบนี้
จะได้จะได้
ถ้าถ้าถ้าทำก็ต้องทำให้มัน มันเท่ากันทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกไงเที่ยวไปตรวจตรงนู้นตรงนี้ แล้วอีกหน่อยใครก็จะไปลงทุนนะเศรษฐกิจ ก็นิ่งหมด ใช่ไหมเศรษฐกิจมันมันดีขึ้นเพราะอะไรมันมีการเปลี่ยนมือมีการลงทุนมีการขายมีการได้กำไร คนถึงจะไปไปจับจ่ายใช้สอยคนถึงจะไปใช้เงิน เศรษฐกิจมันต้องหมุนด้วยเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปทำแบบนี้นี่รับรองว่าในช่วงนี้ถ้าไม่มีความชัดเจนอะไรอย่างวันนี้ใครจะมาเอาที่ดินต่างจังหวัดมาขายใครก็ตามเนี่ยใครกล้าซื้อเป็นคำแรกอะเอ้ยโฉนดถูกหรือเปล่าแล้วใครจะไปรู้ ใช่ไหมคนออกโฉนดบางทีออกมาตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย แล้วจะมันจะไม่ถูกได้ยังไงใช่ไหมมันก็ต้องอนุมานว่าถูกไว้ก่อน แบบนี้เป็นต้น อย่าเอาเรื่องของ กลไกทางราชการมากลั่นแกล้งกันทางการเมืองเลยไม่มีประโยชน์แต่แก้ไปงี้มาเดี๋ยวเกิดเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างก็ โดนกลับเข้าไปอีกก็ประเทศไทยก็ไม่ต้องสงบสุขนี่เห็นยังว่าทำไมประเทศไทยไม่สงบสุขเพราะมันมีคนแบบนี้ นะครับ โอเค
ขอบคุณค่ะ